โอเคครับผม สวัสดีนะผมวันเสาร์ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เจอกับผมช่างก๊อฟชลบุรีนะ ก็จะรีวิวส่งงานเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผมเป็น Mu-X Active นะ รถใหม่โชว์รูมนะ ที่โชว์รูมแสงหง อีซูซุแสงหงบางปะกงนะครับผม ก็มาติดตั้งให้ถึงที่นอกสถานที่นะครับ ตัวนี้กระจกเดิมก็ปรับเลนไฟฟ้าพับมือนะครับผมก็มาติดตั้งเพิ่มชุดพับไฟฟ้าเข้าไปโดยใช้กระจกเดิมนะ และก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะ นี่เนี่ยล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ก็สังเกตง่ายๆว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะครับผม ประมาณนั้นนะครับ รถปลดล็อก จกกลางออกเลย โอเค ตัวมอเตอร์แล้วผมก็รับประกันให้สามปีนะครับ ใช้มือพับได้นะนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมาดูสวิตช์ข้างในรถหน่อยนะ สวิตช์ข้างในนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ สวิตช์แยกนะผมนี่ สวิตช์สร้างขึ้นมา ก็ใช้งานแทนได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือจาก ได้เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะก็มีนะผมก็มีเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่จะตกลงนะครับ นี่เป็นสวิตช์แยกก็ใช้งานได้นะครับ ปรับเลนกระจกก็ใช้งานปกตินะ โอเคผมก็เรียบร้อย ครับ ระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชว์นะครับผมทุกอย่างปกติ นี่ก็ล็อกรถนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม สนใจก็ติดต่อได้ครับผมช่างก๊อฟนะมาบริการให้เหมือนเดิมนะนี่อีซูซุ แสงหงบางปะกงนะผมอยู่วันนี้นะก็มาบริการในถึงที่เลยนะ สนใจติดต่อได้ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ